Έτοιμοι, έτοιμοι.
ก่อนการถือกำเนิดของศาสนาคริสต์ เทศกาลอีสเตอร์เป็นงานเฉลิมฉลองของชาวอียิปต์ ซึ่งเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนฤดูใบไม้ผลิและฤดูใบไม้ร่วง ในซีกโลกเหนือและซีกโลกใต้ กลางวันและกลางคืนจะมีระยะเวลาเท่ากันโดยประมาณ ชาวตะวันออกอื่นๆก็มีงานฉลองที่คล้ายๆกันที่เรียกว่าปิซัก และหมายถึงการผ่านไปของดวงอาทิตย์จากเส้นศูนย์สูตร แล้วกลางวันจะเริ่มยาวนานกว่ากลางคืน จะเป็นการเฉลิมฉลองของชีวิต และแสงสว่างที่ต่อต้านความมืดและความตาย ชาวยิวได้นำเทศกาลอีสเตอร์มาจากชาวอียิปต์หลังจากที่ได้ใช้ชีวิตเป็นทาสของฟาโรห์มาหลายศตวรรษ เพื่อรำลึกถึงการอพยพและการปลดปล่อยจากการเป็นทาสของอียิปต์ ชาวยิวจึงรักษาชื่อของงานฉลองนี้ไว้เกือบจะเหมือนชื่อเดียวกันที่เรียกว่าเปซัก ที่แปลว่าทางผ่าน ดังนั้นจากเทศกาลปิซักของชาวอียิปต์มาถึงเทศกาลเปซักของชาวยิว และจากนั้นก็มาเป็นเทศกาลปาสคาของคริสเตียน ซึ่งทั้งหมดก็คือเทศกาลอีสเตอร์นั่นเอง ในประเทศกรีก นอกจากเทศกาลอีสเตอร์จะมีชื่อเรียกกันว่าปาสคาแล้ว คนกรีกยังเรียกกันว่าปัสคายาหรือลัมบรี คนคริสเตียนจะฉลองการฟื้นคืนชีพของพระคริสต์ จะเป็นงานที่ยิ่งใหญ่และสำคัญที่สุดของคริสตศาสนจักร ซึ่งจะมีการเฉลิมฉลองในวันอาทิตย์แรก หลังจากพระจันทร์เต็มดวง หลังวันที่ 21 มีนาคม เป็นเทศกาลที่เคลื่อนย้ายวันที่จะเฉลิมฉลองกันในแต่ละปี ประเพณีพื้นบ้านของชาวกรีกที่ทำกันในสัปดาห์ศักดิ์สิทธิ์ หลายคนจะถือศีลอดในสัปดาห์นี้ จนกว่าพวกเขาจะได้รับศีลมหาสนิทในวันเสาร์ศักดิ์สิทธิ์กัน วันพุธศักดิ์สิทธิ์ พวกแม่บ้านจะทำขนมคุกกี้อีสเตอร์ และวันพฤหัสบดีศักดิ์สิทธิ์ จะทำขนมหวานกรีก แล้วจะย้อมไข่ให้เป็นสีแดง เพราะเชื่อกันว่าเป็นสัญลักษณ์ของพระโลหิตของพระคริสต์ที่หยดลงมาเมื่อตอนที่อยู่บนไม้กางเขน สีแดงยังเป็นสีแห่งความสุข ปิติในการฟื้นคืนชีพของพระคริสต์ ไข่ใบแรกที่พวกเขาย้อมจะถูกนำเอาไปวางไว้ที่หิ้งวางรูปของพระแม่มาเรีย เพราะเชื่อกันว่าไข่ใบนี้จะปกป้องคุ้มครองจากดวงตาที่ชั่วร้าย และยังเชื่อกันว่าไข่ที่ออกมาในวันพฤหัสบดีศักดิ์สิทธิ์ จะสามารถไล่สิ่งที่ไม่ดีและความโชคร้ายออกไปได้ การชนไข่อีสเตอร์ เป็นสัญลักษณ์ของการฟื้นคืนชีพของพระคริสต์ เนื่องจากไข่เป็นสัญลักษณ์ของชีวิต และการสร้างที่ปิดชีวิตไว้ภายใน เมื่อเปลือกไข่แตกด้วยการชนกันของไข่ ชีวิตก็ถือกำเนิดขึ้น ดังนั้นไข่อีสเตอร์จึงถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของการทำลายสุสานของพระคริสต์ และการฟื้นคืนชีพของพระองค์ ในวันศุกร์ศักดิ์สิทธิ์จะมีการแห่ขบวนผ้าพิธีกรรมที่ปักเป็นภาพพระศพของพระคริสต์ที่เรียกกันว่าเอพิตาฟิโอส จะถูกตกแต่งด้วยดอกไม้ฤดูใบไม้ผลิ ซึ่งจะมีสีขาว สีแดง และสีม่วงเป็นส่วนใหญ่ นอกจากนี้เอพิตาฟิโอสมักจะโรยด้วยกลีบดอกไม้และน้ำกุหลาบหอม ระฆังโบสถ์จะดังทั้งวันเพื่อเป็นการไว้ทุกข์ และขบวนแห่จะเริ่มเดินไปตามถนนรอบๆโบสถ์ พร้อมกับผู้ศรัทธาที่จะจุดเทียนแล้วถือเดินตามขบวนทางด้านหลัง วันนี้จึงเป็นวันแห่งความอาลัย การลอดใต้เอพิตาฟิโอสเป็นความเชื่อของคนกรีกมาแต่สมัยก่อน ว่าจะทำให้มีโชคดี จะหายจากโรคภัยไข้เจ็บ และจะทำให้เด็กฉลาดและแข็งแรง ทุกคนจะนำดอกไม้จากเอพิตาฟิโอสกลับบ้าน เพราะเชื่อว่าจะนำความสุขมาสู่บ้าน และสามารถทำเป็นเครื่องรางสำหรับชาวเรือ และใช้เป็นยาแก้ปวดหัวได้ด้วย เทียนอีสเตอร์เป็นของขวัญที่มอบให้กับเด็กๆ เพื่อใช้จุดในพิธีวันเสาร์ศักดิ์สิทธิ์ เทียนจะถูกตกแต่งด้วยดอกไม้ เครื่องประดับ เครื่องราง และของเล่นต่างๆ จะมีรูปแบบและสีที่แตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับอายุและเพศของเด็ก ซึ่งโนโนสและโนนาที่เป็นพ่อและแม่ทางจิตวิญญาณ จะเป็นคนนำเทียนอีสเตอร์มาให้กับเด็กที่พวกเขาได้ล้างบาปให้ คืนวันเสาร์ศักดิ์สิทธิ์เป็นคืนแห่งการฟื้นคืนชีพของพระคริสต์ ผู้ศรัทธาจะจุดเทียนอีสเตอร์ด้วยแสงศักดิ์สิทธิ์ และในเวลา 12 นาฬิกา จะมีการตีระฆังของโบสถ์เป็นสัญลักษณ์ของการฟื้นคืนชีพของพระคริสต์ แล้วผู้คนจะแลกจูบกันที่แก้ม เป็นจูบแห่งความรัก และจะทักทายกันด้วยคำว่า Christos Anesti ซึ่งแปลว่า พระคริสต์ฟื้นคืนชีพแล้ว และจะมีการตอบว่า Alithos Anesti ซึ่งแปลว่า ฟื้นคืนชีพแล้วจริงๆ คำพูดเหล่านี้จะเป็นคำทักทายที่จะพูดกันทุกวัน เป็นเวลา 40 วัน หลังจากการฟื้นคืนชีพของพระคริสต์จนถึงวันที่ได้ขึ้นสู่สวรรค์ ผู้คนจะถือเทียนอีสเตอร์กลับบ้านกัน ถ้าเทียนของใครไม่ดับจนถึงบ้าน จะถือว่าเขาคนนั้นจะเป็นคนที่โชคดีมาก และจะนำเอาเทียนมาทำเป็นสัญลักษณ์ไม้กางเขนไว้บนประตูบ้าน เพื่อความโชคดี ทุกคนจะร่วมรับประทานอาหารด้วยกัน อาหารหลักที่จะมีทุกบ้านในคืนนี้ก็คือ มายีริชะ การถือศีลอดในช่วงเข้าพรรษาก็จะจบลงในคืนนี้ จะมีการเล่นชนไข่อีสเตอร์ โดยการนำจมูกกับจมูกไข่มาชนกัน ไข่ที่ยังคงแข็งแรง เป็นสัญลักษณ์ของการฟื้นคืนชีพ และไข่ที่แตก เป็นสัญลักษณ์ของประตูนรกที่ได้ถูกทำลายในการฟื้นคืนชีพของพระคริสต์ เพราะฉะนั้นคนที่ถือไข่ที่ไม่แตกจะเป็นคนที่ชนะ ในวันอาทิตย์อีสเตอร์ จะมีการย่างแกะหรือแพะ และทุกคนจะสนุกสนานกัน แกะเป็นสัญลักษณ์ในตำนาน เป็นสัญลักษณ์ของพระคริสต์ที่ยอห์นผู้ให้การล้างบาป ได้เปรียบเทียบพระคริสต์เหมือนพระเจ้าลูกแกะ ที่จะรับบาปของมนุษย์ไว้บนหลังตัวเอง ผู้ศรัทธาจะแบ่งปันแกะอีสเตอร์ ที่เป็นสัญลักษณ์ของการเสียสละของพระคริสต์เพื่อมนุษย์ อีสเตอร์เป็นเทศกาลที่มีหลากหลายอารมณ์รวมอยู่ด้วยกัน ทั้งความกังวล ความปวดร้าว ความโศกเศร้า และความอาลัย จนมาถึงความชื่นชม ความยินดี ความรัก และความหวังในชีวิตใหม่ ที่การฟื้นคืนชีพของพระคริสต์ได้นำมา Καλή Ανάσταση και καλό Πάσχα. Χρόνια πολλά!